เราอยู่กันบนรถ Toyota Camry แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงเพลงเพราะๆในรถคันนี้กันเลย
There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem. She is a special one, she's never seen the sun. She only comes out when the moon is on the run and all the stars are gleaming. She's growing in the street, right up through the concrete, but soft and sweet and dreamy.
ให้ระบบเสียงเพราะๆตอบโจทย์กับผู้ใช้รถ All New Toyota Camry ประจำ 2025 สิคะ เพราะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปชมนะคะ งานอัปเกรดระบบเครื่องเสียงใหม่ทั้งหมดทั้งชุดหน้าและก็ชุดหลังค่ะ ให้กับรถสุดพรีเมียมคันนี้ค่ะ และงานติดตั้งทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย และตอนนี้ค่ะเราได้ถอดแผงประตูของรถ Camry ออกมาแล้วค่ะ และทุกๆการติดตั้งนะคะ เรามีการติดฟิล์มกันรอยให้กับตัวรถก่อนที่จะทำการติดตั้งในทุกๆ ครั้งนั่นเอง และนี่เมื่อเราถอดแผงประตูออกมาแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะคะ ของรถ Toyota Camry รุ่นใหม่รุ่นนี้นั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะ ยังไม่มีการติดตั้งในส่วนของ Sound Damp ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งในส่วนของ Sound Damp เพื่อลดเสียงรบกวนให้ห้องผู้โดยสารในรถคันนี้เงียบขึ้นนั่นเอง และในส่วนที่2นะคะ เราก็จะทำการอัปเกรดนะคะ ชุดลำโพงใหม่แทนที่เข้าช่องตำแหน่งเดิมนะคะ เพื่อเพิ่มความพรีเมียมและยกระดับเวทีเสียงให้ถ่ายทอดบรรยากาศในรถคันนี้ ให้อย่างสมบูรณ์แบบและน่าฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และงานติดตั้งทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลย ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ประตูทางด้านหน้าในรถ Toyota Camry แล้วค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราค่ะมีการติดตั้งในส่วนของ Sound Damp เพื่อลดเสียงรบกวนให้กับห้องผู้โดยสารนั่นเองค่ะ เรานะคะใช้เทคนิค enforcement ในการรีดเจ้าตัว Sound Damp นะคะ ให้ยึดแน่นแล้วก็แข็งแรงค่ะ ขึ้นรูปเข้ากับโครงสร้างบอดี้เดิมของรถคันนี้ได้อย่างสวยงาม โดยการติดตั้ง Sound Damp นะคะ เรามีความปราณีตและก็พิถีพิถันในการติดตั้ง Sound Damp ค่ะ เพื่อให้รถของเรานะคะ มีโครงสร้างที่ยึดแน่นและแข็งแรงค่ะทำให้รถของเราช่วยเสริมอรรถรสในการทำงานของชุดลำโพงนั่นเองค่ะ ก็ทำให้รถของเราเหมือนมีตู้ลำโพงดีๆนั่นเองค่ะ และในส่วนอุปกรณ์ใหม่ที่เราได้ติดตั้งให้กับรถคันนี้ค่ะ ก็คือเป็นชุดลำโพงติดตั้งเข้าช่องตำแหน่งเดิมค่ะ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เรามีการออกแบบและดีไซน์เจ้าตัว Spacer ขึ้นมาใหม่ค่ะ เพื่อปรับแก้ไขนะคะ มุมองศาค่ะทำให้ชุดลำโพงที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ค่ะ มีการปรับมุมองศาที่ถูกต้องค่ะทำให้ชุดลำโพงนะคะ ถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรี และก็ยกระดับเวทีเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และก็ไพเราะน่าฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนนี้ก็เป็นชุดลำโพงเดิมๆค่ะ ก็เห็นไหมคะว่าค่อนข้างแม่เหล็กก็ค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วโครงก็มีโครงสร้างเป็นพลาสติกนั่นเองค่ะ และเมื่อเราอัปเกรดติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำแผงประตูเข้ามาประกอบกับให้กับรถคันนี้นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะงานอัปเกรดนะคะ ในส่วนของ Sound Damp แล้วก็ชุดลำโพงใหม่ให้กับรถ Toyota คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยค่ะ กับงานติดตั้งในส่วนของ Sound Damp ที่ทางร้านนะคะ ได้มีความปราณีตแล้วก็พิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัว Sound Damp โดยการรีดเจ้าตัว Sound Damp เพื่อปิดนะคะ ช่องว่างแล้วก็รูอากาศต่างๆนะคะ ของแผงประตูนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำโครงสร้างนี้ค่ะ ให้ยึดแน่นแล้วก็แข็งแรงแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้รถของเราเหมือนมีตู้ลำโพงดีๆค่ะ แล้วก็ช่วยลดเสียงรบกวนให้กับห้องผู้โดยสารในรถคันนี้อย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนั้นในรถคันนี้ค่ะ เราก็มีการอัปเกรดในส่วนของชุดลำโพงใหม่ค่ะ โดยการติดตั้งนะคะ แทนที่เข้าช่องตำแหน่งเดิม และนี่ค่ะก็จะเป็นหน้าตาของชุดลำโพงเดิมๆค่ะ เราจะสังเกตเห็นนะคะ ที่เราถอดออกมาที่มาจากทางโรงงานค่ะ ก็จะเป็นโครงเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็แม่เหล็กก็มีขนาดค่อนข้างเล็กนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นชุดลำโพงใหม่ค่ะเราได้ติดตั้งนะคะ เข้าช่องตำแหน่งเดิมค่ะ แล้วก็ยังเสริมในส่วนของ Extra Link ที่ช่วยลดการสูญเสียของเสียงทางด้านหน้าดอกลำโพงให้กับรถคันนี้ค่ะ งานติดตั้งก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะนำแผงประตูเดิมของรถคันนี้เข้ามาประกอบกับให้กับรถคันนี้นั่นเอง บอกได้เลยค่ะว่าระบบเสียงนะคะ ที่เราได้พาทุกคนไปฟังในเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะคะ ก็ถือว่าครบจบในการอัปเกรดเวทีเสียงใหม่ให้กับรถคันนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้รถ Toyota Camry นะคะทุกๆรุ่นนะคะ และอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะคะ ให้รถนะคะมีความไพเราะแล้วก็เติมเต็มความสุขระหว่างขับขี่นะคะ ก็สามารถนำรถมาปรึกษากับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ ยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยค่ะ